ว้าว ว้าว ครับ โอเค เราไปแก่งคุดคูกันต่อนะครับเลี้ยวขวาออก อู้ร้อนร้อน ขาไปนะครับ พี่ไปแก่งคุดคูเหรอครับ พี่ไปอีกไกลไหมครับเนี่ย
ไปเลยครับ
ไปเลยเลยเหรอครับ ครับครับ
พี่ไม้ใช่ไหมครับ
ผมว่าอะไรครับ
พี่ไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ อ้าวสวัสดีครับ โปสวยมากเลยตัวใหม่ โอเคครับ เราจะแยกทางกับ CB650F แค่นี้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันผมจะหมดละ อ้าว นี่มันแก๊สนี่หว่า ซาด ว้าวว้าวสายซิ่งสายซิ่ง เนี่ยรถส่งพิซซ่าโคตรหล่อเลย โอ้โห ลายดูกติด้วย โอ้ยอดเอาเด้อลูกมึงอย่าเบิดเด้อน้ำมันเด้อกูตายเด้ไกลแท้ๆเนี่ยคุณอะ ไม่มีปั๊มเลยสาด กระพริบมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย มึงอย่าหมดนะ โอ้ยฝูงบิน150เย่เจอปั๊มแล้วเย่ โอ้ปานสวรรค์โถเห็นปั๊มแล้ว เย่ อ้าว โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มปตท. อำเภอเมือง จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ผม หาอะไรกินเรียบร้อยแล้วแหละ กินน้ำพักผ่อนนะครับ ก็อีกสักหน่อยเดินทางต่อแล้ว ไปเชียงคานนะครับ ต่อไป แล้วก็ไปแอ่งคุดคู โอเค พร้อมละ แบตกล้องหมดไปแล้วนะ2ก้อน น้ำมันก็เติมเต็มถังไป 3-4 รอบแล้ว เปลืองเอาเรื่องเลย ก็เมื่อกี้ก็ เต้นดันกับ CB650F นะครับ แล้วก็ Ninja250 ตัวเก่านะครับ ก็ไม่ทันเขาออกหมอบเอานะครับ เขาขี่ชิวกัน ก็โอเคก็พอได้นะครับ เราก็แบกของไปเยอะด้วยดูดิ เป็นรถขนของหมดเลยตอนนี้ มองว่าเชียงคานจะมีปั๊มนะ ถ้าไม่มีไม่ได้แล้ว พอดีวันนี้เห็นเขาจัดทริปกันด้วยเนาะ ก็ ยังไม่เห็นรถ มอไซค์กลุ่มไหนเลย หรืออาจจะเข้าซอยไปกันนะครับ เพราะว่าบางคัน ก็แต่งไปประกวดเนาะต้องได้เปลี่ยนท่ออะไร อาจจะหลบๆไปเอาแต่ว่าในปั๊มก็พอเห็นบ้างนะครับ คนที่ว่าไปทริปกันเนาะ เปแจ่มมาก <laughs> โอ้นี่บิ๊กซีจังหวัดเลยเนาะ แมคโคร เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะ โว้ โอเคอำเภอเชียงคาน แก่งคุดคู่โอเค อ้าวทำอะไรกันอ่ะ โอ้ ไปแว้นไหนกันครับเนี่ย ไปแว้นไหนกันครับ
มาจากวัดปากห้วยลาด
อ๋อไปด้วยกันหรือเปล่าครับโอเคโอ้ จะตามกันทันไหมเนี่ย โอ้โห ภูเขา เขาลาวหรือเขาไทยวะน่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก โหวิวอย่างสวย ภูเขาล้อมรอบเลยอ่ะ สวยสวย ถนนก็ สี่เลนสวยๆแล้วนะครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย มาเจิมนะเนี่ยมาเจิมนะเนี่ย โหทิวเขา
I'm in love with your body.
โอ้ เหมือนคนไม่เคยเห็น โอเคครับตอนนี้เราถึง อำเภอเชียงคานแล้วนะ อ๋อมีสูตรซูซูกิด้วย เราจะไปทางไหนวะป้าหนองคายอีก200 โลเลยเหรอ แม่งไกลชิบหาย อ้าวแล้วมันไปทางไหนวะเนี่ย แห่งคุดคูอ่ะ อ๋อไปทางขวานะครับ โอเคถึงแล้ว อ๋อส่วนมากก็เป็นบ้านไม้นะครับ อ๋อ อำเภอบ้านเชียงสวยๆชอบนะบ้านไม้โอ้นี่ธนาคารยังทำเป็นไม้เลย เนี่ย ไม้ผสมปูนก็มี ชอบบ้านไม้ครับสวยดี แต่จะดูแลยากหน่อย เยสมิตซู อีโวครับโอ้โหแม่งหล่อมากสีฟ้า โอ้ จังหวัดเลยนี่มีอะไรเด็ดๆเยอะ สายทิปก็เยอะนะครับเหมือนจะกันเองดีเนาะแถวเลยเนี่ย ถนนสวยแล้วก็วิวสวยด้วยนะครับ แต่ปั๊มนี่ไม่ค่อยมีเลย แก่งคุดคูไปทางไหนครับ
แก่งเลยมาแล้ว
เลยมาแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ไกลหรือยังครับ
ไม่ไกลหรอกก็ขับย้อนไปมันจะมีทางเข้าทางแรกเลย
โอ้
เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
ตรงข้ามกับร้านมะพร้าวแก้วค่ะอยู่ตรง ข้ามกันเลยจ้ะ
โอ้
มีซอยเข้าไปอยู่เลี้ยวขวาเข้าไปเลย
มันไม่มีป้ายบอกนะครับ
นะ
มัน
ค่ะป้ายใหญ่เลย
มีป้ายบอก
อ๋อเหรอ กี่โลครับกลับไปเนี่ย
ประมาณ5 กิโลครับ
5 กิโลครับขอบคุณครับ โอเคเห็นละ โอ้ป้ายตัวนี้บังไม่เห็นขี่เร็วด้วย <laughs> แก่งคุดคู่ คุดคู่หรือคุดคู่วะ คุดคู่เออคุดคู่โอเค ไปทางไหนวะ เฮ้ยหลงทางอีกแล้วนะเนี่ย โอ้ไปทางนี้ แถวนี้ก็ขายมะพร้าวแก้วนะครับเป็นของฝากเยอะเลย หลายร้านมาก4 ห่อ 100บางอันก็20บางอันก็40นะครับ พอมีหาดด้วยเหรอเพิ่งรู้ แกงคุดคู บ้านเจ้าคำแก่งคุดคู อ๋อ ไปได้ไหมเนี่ย โอเคโอ้นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ ขายของฝาก ก็ ถึงแล้วแก่งคุดคู โอ้ วิวสวยดี อุ้ยร้อนมาก สงสารเครื่องเลยตอนนี้ โอ้ถ้าจำไม่ผิดตอนเด็กเคยมาอยู่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้อันนี้เขาเพิ่งทำใหม่นะครับ นี่ไง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพรานป่าคนหนึ่งชื่อจึ้ง ครึ่งดั้งแดง จึ้งครึ่งดั้งแดงนอนตะแคงจุฟ้า แล้วก็เด็กน้อยเล่นหมากบ้าในหูดัง วันหนึ่งจึงครึ่งดังแดงได้ตามล่ากวาง ตัวหนึ่งมาจากทิศตะวันตกของอำเภอเชียงคานในปัจจุบันเนาะ พอมาถึงริมโขงเห็นควายเงินนอนพักแช่น้ำอยู่บริเวณแก่งคุดคูในปัจจุบันจึงครึ่งดั้งแดงจึงดักซุ่มยิงแล้วก็พอดีชาวบ้านแล่นเรือผ่านมา ควายเงินตกใจตื่นเตลิดขึ้นไปบนเขาลูกหนึ่งต่อมาเขาลูกนี้ได้ชื่อว่าภูควายเงินเนาะ อ๋อภูควายเงินอยู่นู่น โอเคแล้วจึงครึ่งดั้งแดงโกรธคนที่แล่นเรือผ่านซึ่งเป็นต้นเหตุให้ควายเงินหนีไปจึงกลั่นแกล้งด้วยการขนหินมาขวางกั้นลำโขงไม่ให้เดินเรือได้ จึงครึ่งดั้งแดงทำการเกือบจะสำเร็จ ก็พอดีมีสามเณรรูปหนึ่งนะ ประมาณว่ามาแนะนำให้หลอกให้นายพรานใช้ไม้เหี้ยไม่ใช่ไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง มาทำเป็นไม้คานหาบหินแทน เมื่อจึงครึ่งดั้งแดงใช้หาบหินไม้คานหักหัง บาดคอตาย คุดคู้อยู่ที่ริมโขงนั่นเอง <laughs> แก่งหิน นั้นจึงเรียกว่าแก่งคุดคู้ อ๋อนี่ตำนานนะครับ นี่เป็นหลักกิโลใหญ่ อันนี้ท่าลี่หลวงพระบาง โอเค เป็นท่าเรือนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประเทศลาว โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อละ อันนี้น้องๆมาจากจังหวัดเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับทุกคน พี่ไปต่อละ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันโอกาสหน้า รอดูคลิปล่ะ ครับ ไหนเดี๋ยว มีรูปปั้นไหมเนี่ย อ๋อ รูปปั้นนี่ครับ มันก็ สูงอยู่นะเนี่ย 4-5 เมตรเลย เป็นรูปถือธนูเนาะ โอเค ไปละ กลับบ้านเราเขาเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้กลับดี ไปหนองคายต่อนะครับ ก็รอติดตามชมตอนต่อไปได้เลย โอ้ เป็นกลุ่มใหญ่เลย นี่ซูเปอร์คัพ R15 แล้วก็เวฟนะครับ เดินทางปลอดภัยครับน้องๆ โค้งโหดมาก วัดถ้ำผาซ่อนแก้ว ผาซ่อนแก้วโอ้โจโจโจ ขึ้นได้ไหมเนี่ย จอดถ่ายรูปหน่อย